ทุกคน ได้ข่าวว่าแม่บ้านเพิ่นฝันแล้วเนาะก็ ก็เลยสิมาตามตัวเลขนำเพิ่นก่อน พอดีเพิ่นสองงวดที่แล้วเนาะเพิ่นฝันคิ้วอยู่เด้อค่ะ ตั้งแต่เพิ่นขึ้นบ้านใหม่มา พอดีงวดนี้เพิ่นก็ฝันแล้ว ก็เลยสิมาตามความฝันนำกันว่าเพิ่นฝันจั่งใด ให้ทุกคนไปพิจารณาเบิ่งนำกันเด้อว่ามักบ่ ไปฟังนำกันเด้อจ้า
ว่าไป
บ้านสวัสดีเป็นจั่งใดได้ข่าวว่าฝันแล้วบ่
หา มันก็ไปโลโลของมา
เว้าสู่ อีฟังแหน่
ข้อยก็อยู่นำคือกันแหละเอารถออกไหมมาขึ้นมากูนี่
ฝันแล้วฝันว่าได้ไปสอนกุ้ง
เอามาหาตำรวจ
สอนกุ้ง
เอาเอาโลมาหาตำรวจ
ได้กุ้งหลายแต่ว่าแฮ่งบ่บ่ตัวใหญ่ปานใด
ว่ามันสิพามันไป
มีแต่กุ้งฝอยหลายมีกุ้ง
หนูเลยพามามาสถานีตำรวจ
กุ้งธรรมดาเรานี่ล่ะ
มันก็
บ่
กุ้งก้อยนี่ล่ะ
มันมันสติมาแน่บ่มาแน่เนาะ
ก็ได้หลายบัดนี้
มันมันหลอนเนาะ
จ้า
ได้ ได้แล้วบัดนี้ไป
หาลางเที่ยมามาก็ดีดีอยู่
ไปแล้ว
มันก็ว่า
มีคนว่า
สิพาสิพาเจ้าไปไสไอ้
เอาเสื้อเก่าไปพร้อมเด้อว่าซั้น
สิพาไปนำเบิ่งของนี่ล่ะว่าซั่น
ให้เสื้อเก่าตัวหนึ่งว่าซั้น
จ้า
ไปแล้วบัดมันมันบ่แม่นสถานีตำรวจ
ฝันว่าได้กุ้งฝอยติ
อือกุ้งกุ้งก้อยนี่ล่ะ
เขาให้เขาให้มาเขาให้มามามาเขา
จ้า
กุ้งเราไปอั่น
มามาวัด
กุ้งเต้นเราเนี่ยเนาะ
เอ้อกุ้งเราไป
มันสิเป็นคือจั่งอั่น
สอนมาก้อยมานี่ล่ะ
คือจั่งห้องพักเราธรรมดา
จ้า
กุ้งเขาซุมอยู่หนองนี่
นี่เดะ มันสิมีห้องต่างหากเดะ
ได้หลายอยู่ติ
ได้หลายอยู่
แล้วทีนี้
มาแล้วบัดนี้เขาเขาเขาก็มาเว้าเ
เขาก็เอาเสื้อตัวเก่าให้ตัวหนึ่งพร้อม
เออเอาเสื้อ
ขาก็
เอาเสื้อเก่าให้
ใส่ชุดใส่เสื้อขาดขาดนี่ล่ะคือตู้สงนี่แหละ
เขานี่ผู้หญิงผู้ชาย
ขาดแขนขาดหยังไปซี้
จักบ่เห็น แต่ว่าแฮ่งว่าได้เสื้อเก่าตัวหนึ่ง
คือจั่งมันสิมาซื้อของ
จ้า
มันมาลักของนำมัน
จักแม่น
เว้ยเร็วพร้อมเด้อ
ผู้หญิงรึผู้ชาย
ปั๊บโลดเอาทางหลังมา
ความฝันนี่ฝันหลังจากเลขออกจักมื้อแล้วจะมาฝันเนี่ย
ลอกสปริงออกเขาก็ล็อกเลย
สองมื้อ
หัดเอิก
สองมื้อติ
หัดแขน
สองมื้อ
โอ้ งวดว่างหั้นก็
หยุดปาก
เลขออกสองมื้อก็มาฝันเนาะ
ใส่แพมเพิร์สให้พร้อมเด้
อืม
อืม
จับขึ้นรถอีหลีเสียกมัดไว้เลยเขาบ่อันนั้นเด้
งวดว่างหั้นก็สองมื้อมาฝัน
สติ
แล้วสิแปลเป็นจั่งใดล่ะแม่บัดทีนี้
ยามยามยามสติมันมามันก็สิถาม
คิดว่า
เราคิดว่าเป็นเก้า
อื ม อืมแน่
กุ้งก็เก้า
กุ้งก็เก้า
เปิดปากออกให้แน่
เสื้อตัวเก่า
ยามสติมันบ่มานี่มันสิไปละบาด
อื้อ แล้วมันสิเป็นศูนย์บ่รึสิรึสิเป็นหนึ่ง
ทั่วทีปทั่วแดนของมัน เว้าลายไปละบาด
แต่มื้อคืนนี้ฝัน
โอ๊ย ข้อยมานำรถก็จนข้อยย้านเนาะ
ฝันว่า เสี่ยง
เอ้ย
เสี่ยงเลขอั่น
นั่งอยู่เทิงหน้า
ศูนย์เก้าฝันว่า
กูสิไปนั่งอยู่เทิงหลังดอกสู
ได้กระเทียมหัวเดียว
คุ้มซอยกันว่าซั่นว่า
มันเข้าตัวเดียวบ่วะ
พ่อใหญ่แผง นั่นมันก็เป็นอั่น
มันสิเข้าตัวเดียวติ
แบบเนาะ เทิงหน้าแม่นอีวิ
อือ มันสิเข้าตัวเดียว
หลังจากที่เลขออก
มันก็แม่นอีขาวขาว ข้างเขาแม่นอีเกีย
สอง หลังจากที่เลขออกสองมื้อเนาะก็มา
ข้อยกับพ่อใหญ่แผงอยู่เทิงหลัง
แม่บ้านเพิ่นก็
แม่น
บ่อั่นพ่อใหญ่เหลืองมาข้างข้างเขาอีเกียอีเกียไปนั่งนำกันกับข้อย
ฝันว่าเพิ่นได้กุ้ง เต้น ไปสอนบ่แม่
อีกีดว่าอีกีดก็ย้านอีวิ
ไปสอนกุ้งได้กุ้งเต้นมาแล้วก็คนก็เอาเสื้อเก่าให้เพิ่นตัวหนึ่ง
บาดนี้ พ่อใหญ่เหลือง ก็เว้ายามยามสติมันมาจั่งซี้
เพิ่นก็เลย คิดของเพิ่นเองล่ะ เพิ่นเอาเลขศูนย์เก้าอะจ้ะไปเสี่ยง
บอก อืม เขาบ่ให้เปิด
แล้วเพิ่นก็นอนฝันเมื่อคืนนี้ฝันว่า
ที่เขาล็อกไว้ บ่ให้เปิดเพราะมัน
ได้กระเทียมหัวหนึ่ง
มันฮ้อน คนสิแตกตื่นนั่นแหม
เพิ่นเลยคิดว่าเลขมันสิเข้าตัวหนึ่ง
ตำรวจว่า
เนาะ
อืม
ถ้าไปฮอดไส
เลขเข้าตัวหนึ่งคือเลขเก้านี่บ่
ถ้าฮอดจุดใดโทร
กุ้ง
ฮอดจุดใดเขาค่อยโทรบอก
จักแม่นสิศูนย์รึสินี่
อื
เขาว่าอย่าให้ห่างจาก
ม
จักแม่นสิสึเป็นศูนย์อีกบ่
สถานีตำรวจ เขาบอก
เสื้อเก่าก็เก่าก็เก่าก็กอไก่ก็กุ้งก็กุ้งก็คือกัน
บอกนี้ ต่อมาแล้วโอ้ยเสียว เสียว
อืม
อีเกดไปจ้างรถคันใด
เก่าก็กอไก่ก็เก้า
ก็บ่มีคนมา
กุ้งก็เก้า
เขาสิให้หมื่นหนึ่งเขาก็เจ้าก็บ่เอา
เลขมันสิมาเก้า แต่สิเก้าหยังเนาะ
เอาเขาลงมา
แม่น
อีวีเลยว่าอั่น
แต่ว่าเบิ่งในอั่นทำนายฝันนั่น
คนซอยกันเดี๋ยวบ่เอาแพงดอกเดียวหกพัน
มันเป็นห้า
เอ้าสันยีพี่เจ้าเอาลงไปซอยข่อยแหน่สันว่า
ห้าหกบ่วะ
ก็นี่แล้วใส่แผนหลอนนี่แหล้วนะตำรวจให้เขาล็อก่ให้นี่ล่ะโอ้อย่างมาฮอดหั่นคือแก้แก้เสียกออกคือจั่งว่ามันแล่นเลยบ่
ศูนย์สี ศูนย์สี่ ศูนย์
จักแล้วบ่เห็นคือกันบ่ได้อยู่บ้าน
งวดนี้เนี่ยคิดว่า
เพราะมันว่าแล่นเลยเด้อไปในคอกล่ะ
คิดว่าอั่น เลขมันสิมาเก้าแต่บ่รู้สิเก้าตัวใดเนาะ
จักมันสิไปไส มันแล่นเลย
อืม
เพราะว่าฝันว่าเชือกเก่า
ไปนำป้องเอา
ได้กุ้ง
คือว่าเอาปีแล้วไปนำป้อง
แต่งวดว่างหั้นฝันว่าได้บักถั่วดินจักเม็ดนะแม่
มันแล่น
ได้บักถั่ว
บ่มาอยู่บ้านตอนนั้น
ในบักถั่วเขาใส่มือให้
หั้นล่ะตอนมา
อืม
ประมาณสิบเม็ดนี่ล่ะ
ลงอยู่เรือนเพิ่นพามามันไปอั่นหาหมอตอนตอนสิลงออกจากรถคันนี้น่ะ
ก็บ่ซื้อเอา แต่เสียดายเนาะ อันนี้แฮ่งบอกคักบอกแน่
อืม อันนี้งวด
เลขสิบ
โอ๊ยนำป้องกันบ่แม่น
งวดที่อั่น ศูนย์สามสามศูนย์นั่นแฮ่งตรง
น้อยๆเนาะ
ยัง
คัก
ค่อยว่าเปิดอันนี้ให้มัน
ตรงคักอีหลี
<chuckles> อืมตีบ่เป็น
แก้อันนี้ออกย้านลูกบ่ได้กินข้าว
ตีเอา
ซื่อซื่อ
มันมาเป็นคืนแล้วแม่นบ่
บ่เป็นเนาะสองงวดตีเอาบ่เป็น
เทิงมันลืม
ให้มันกินข้าวกินน้ำ
พร้อม มัน
อืม
ซอยกันได้นำป้องกันเลยเว้ย
ฝันแต่หัวอันนี้พร้อม
มันฝันแต่หัววันโพดเนาะ
เออ มันฝันตั้งแต่
มันบ่ได้กินหยังเขาบ่ให้กินแต่เหี่ยวเขาก็บ่ให้ลงเหี่ยวเขาก็ใส่
หลังเลขออกสองมื้อสามมื้อเนาะฝันมันก็สิ
มันก็ฝัน
แพมเพิร์ส
ลืมตั่ว
แต่โดนพร้อม
มันเขาใส่บ็อกเซอร์ให้มันแม่นบ่
เป็นสิบกว่ามื้อ
บ็
อืม
พู้นเนาะ
อกเซอร์มันก็ขาสั้นแม่นบ่
หลัง เลขจั่งออกบัดทีนี้
เสื้อเขาก็บ่ให้นุ่ง
อืม
<laughs> ฝัน
เขาก็เอาแพมเพิร์สใหญ่ผู้ใหญ่น่ะซุกเอาเลยตำรวจ
โอ้ ก็พิจารณาเบิ่งความฝันนำกันเด้อจ้า
เออ
เพิ่นก็ฝันแล้ว
เหี่ยวก็เหี่ยวในหั้นขี้ก็ขี้ในหั้นโลด
ว่า
แต่ว่ามันบ่ขี้มันเหี่ยวซื่อ
ไปสอนกุ้งได้กุ้งฝอยก็หลายอยู่ แล้วคนก็เอาเสื้อมาให้เพิ่นตัวเก่าตัวหนึ่ง
โอ้ เสียวว่ะ เสียวเมือนำ
เพิ่นก็ไปแปลเอาเองว่าศูนย์เก้าเนาะ
แต่ว่าบักไหมมันหั้นขับรถอยู่มันมัน
เพิ่นก็ไปนอนฝัน เมื่อคืนไปเสี่ยงไปเสี่ยงเบิ่งแล้วก็ฝัน
มาประมาณสองทุ่ม มันก็แกล้งอยู่เนาะเนาะ
ว่า เอาเลขศูนย์เก้าไปเสี่ยงเบิ่ง แล้วฝันว่าคนเอากระเทียมให้เพิ่น
จวดขนาดเลยบ่พักเลย
หัวหนึ่ง เพิ่นก็เลยคิดว่าเลขมันสิมาตัวใดตัวหนึ่งหั้นล่ะ
ซุมความเบรกก็บ่ขี้บ่เหี่ยว รถก็บ่พักจวด
แต่บ่รู้ตัวใด ศูนย์กับเก้านี่
เป็นตาย้านเนาะ
เพิ่นก็ว่าจั่งซี้พิจารณาเบิ่งนำกันเนาะจ้าถ้ามักก็
ตำรวจเขาก็ยังบ่มั่นใจเขายังบอกให้ไปอั่น ฮอดสถานีใดเขาให้โทรฮอดสถานีใดเขาให้โทร
ไป ลองไป จับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลองเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง
ว่ามันอยู่นี่ไปนำ ก็เสียวอยู่
บ่ได้ยุยงส่งเสริมเล่นการพนันใดใดทั้งสิ้นเด้อจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ว่าเอามา ข้อยว่าโอ๊ยกูอย่าไปเอาแท็กซี่มาอีกเด้อกูข้อยว่าเนาะ
ให้ทุกคนโชคโชคหมานหมาน
มันก็ย้านเนาะ ถ้าบ่เอามาก็สิตัวอีเกียคือกัน
ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า
มันก็ย้านบรรยากาศมันว่า
เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องได้มี
ตำรวจเขาก็บ่แม่นว่าเขาสิจับเขาซื่อๆเดะแล้วเขาไปตีไปซ้อมเนาะ
กำลังแรงใจได้ไปเฮ็ดคลิปต่อต่อไปเด้อ
มันก็สิโตนเนาะ
คลิปนี้ก็ขอบคุณจ้า
บ่รู้บ่